ตอนนี้ค่ะจีจะพาทุกท่านค่ะมารับชมภายในตัวรถของ Everest Wildtrak คันนี้กันค่ะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง หก โหมด แล้วก็หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้ว เดี๋ยวพาทุกท่านรับชมกันเลยค่ะ กับตัวโหมดการใช้งานค่ะ ให้ดูโหมดกันก่อนเลยในรอบนี้ นี่ตัวหน้าจอใน Everest ค่ะ อ่า นี่ทางด้านนี้นะ แล้วก็ตัวโหมดในการใช้งานค่ะ มีโหมดปกติค่ะ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง แล้วก็โหมดทรายค่ะ มีมาให้ถึง หก โหมดในการขับขี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อ จะเป็นโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time ค่ะ ถ้าอยากได้แบบ full time แนะนำให้ไปทดลองขับในตัว Next Gen ตัว Raptor ได้เลยก็ก็จะมีโหมดขับเคลื่อนเพิ่มขึ้นมาให้ค่ะ ตรงฝั่งของ Everest Wildtrak ค่ะ ก็จะมีให้เราดูหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ การตั้งค่าการใช้งานค่ะ มีให้เราดูการเดินทาง การซ่อมบำรุงค่ะ สมาร์ทโฟน การตั้งค่า ตัวนี้ตัวมาตรวัดนะ ก็สามารถตั้งค่าการใช้งานได้ อยากจะได้หน้าจอแบบไหนสามารถเลือกการตั้งค่าได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เราดูเป็นหน้าจอแบบ full แบบนี้เลย มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งาน ทางฝั่งด้านขวาค่ะ เป็นการเข้าหน้าเมนูของหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ ออกการตั้งค่าการใช้งาน มีรับสายแบบแฮนด์ฟรี แล้วก็มีทางฝั่งของด้านซ้ายค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะมีระบบให้เราได้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวรักษารถให้อยู่ในช่องทางค่ะ ในรุ่น Everest Wildtrak มาพร้อมกับตัวรักษาความเร็วอัตโนมัติพร้อม Stop and Go ด้วยตัวนี้ แล้วก็จะมีลิมิตการใช้งานค่ะ ระบบสั่งการด้วยเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ด้านหลังค่ะของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟสูงในการใช้งาน ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวการปัดน้ำฝนค่ะ มาต่อกันที่ด้านนี้เลยกับตัวหน้าจอสัมผัสค่ะ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาดนี่นี่ขนาด สิบสอง นิ้วเหมือนกันให้มาใหญ่ๆแบบนี้เลย ทางฝั่งด้านนี้ก็สามารถดูการใช้งานได้ มีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ใช้งานค่ะ เดี๋ยวจิทำการสตาร์ทตัวเครื่องยนต์ให้ดูหน้าจอกัน เพราะว่าตัวบริเวณหน้าจอตรงนี้ค่ะ นี่การสตาร์ทรถขึ้นมาก็จะเจอกับตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ เข้าต้อนรับเราแบบนี้เลย นี่ตัวหน้าจอ ก็จะมีให้เราตั้งค่าดูการใช้งานต่างๆ ตัว Home มีตัวสมาร์ทโฟน หรือว่าการจับคู่กับอุปกรณ์มือถือสื่อสารค่ะ ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ให้เราดูในการใช้งาน นี่ก็จะมีให้เราดูตามตำแหน่งต่างๆ ดูทิศทางด้านหน้าด้านหลังค่ะ ดูแบบในมุมที่เราจะต้องการใช้งานนั่นเอง ฝั่งด้านล่างค่ะ ปุ่มปรับ ระบบปรับอากาศตัวด้านนี้ก็จะมีให้ใช้ทั้งฝั่งด้านล่าง แล้วก็ตัวหน้าจอสัมผัสค่ะ ทางฝั่งด้านบนสามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา เป็นระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถเปิดการใช้งานได้นี่มีให้เลือกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย เราก็สามารถปิดได้เปิดได้ เราอยากจะปรับด้านซ้ายด้านขวาเลือกปรับเปลี่ยนได้เลย หรือว่าจะปิดการใช้งานค่ะ สัญญาณไฟฉุกเฉิน มาต่อกันที่สิ่งอำนวยความสะดวกด้านล่างค่ะ กับนี่เลย แท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายค่ะ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ค่ะ มีช่องวางของให้ มีช่องวางของด้านหน้า มีตำแหน่งหนึ่งแล้วนะ แล้วก็จะมีด้านหน้าฝั่งด้านนี้ค่ะ มีช่องวางแก้วน้ำ วางแว่นตา วางกุญแจ สามารถเลือกวางได้สองช่องค่ะตัวเกียร์ค่ะให้มาค่ะเป็น Electric Shifter หรือว่าเรียกสั้นๆว่า e-shifter นั่นแหละ เป็นเกียร์ไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้อย่าง smooth ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาใช้งานเกียร์ไฟฟ้ากับตัวขับเคลื่อน ก็ถือว่าทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ นี่มีหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีเหลืองค่ะ ในรุ่น Everest Wildtrak นะ ตัวภายในจะเป็นสีเหลืองตะเข็บด้ายด้วย ตัวเบรกมือไฟฟ้าค่ะมีมาให้ มีตัวช่วยถอยจอดอัจฉริยะด้วย มีปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ โหมดในการขับขี่ แล้วก็นี่เลยฟังก์ชันการใช้งาน Drive Mode ไม่ว่าจะเป็น two High four High แล้วก็ four Low ค่ะ ที่เท้าแขนตรงกลางให้มาเป็นหนังค่ะ สีดำเดินด้ายสีเหลืองค่ะ พร้อมกับกล่องเก็บของขนาดใหญ่มีแบ่งช่องเล็กๆให้ใส่ธนบัตรใส่เหรียญหรือว่าจะใส่เป็นกิ๊บหนีบกระดาษหรือว่าใช้งานชิ้นเล็กๆได้เลย ด้านในก็จะมีตัวช่องวางของให้มี power outlet charge ให้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นกล้องบันทึกหน้ารถเนาะ อ่า มา มาต่อกันที่ฝั่งของเบาะด้านข้างค่ะ เบาะผู้โดยสารนั่นเอง หัวหมอนด้านบนจะเป็นหนังค่ะ พร้อมกับด้ายสีเหลือง แล้วก็มีตัวปักฟอนต์ค่ะ Wildtrak ด้านล่างก็จะมีตัวกลางที่เป็นสีดำค่ะ ตรงด้านนี้ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ปรับได้ แปด ทิศทางทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งคนขับ แล้วก็ทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ นี่ปรับเอนขึ้นมาค่ะ ตามความต้องการได้ แล้วก็สามารถปรับเลื่อนได้ค่ะ ปรับเลื่อนด้านหน้าได้สะดวกค่ะ นี่ปรับด้านหลังค่ะ เดินทางระยะทางไกลๆก็ไม่ใช่แค่สบายฝั่งคนขับอย่างเดียว ฝั่งผู้โดยสารก็นั่งได้สะดวกสบายด้วยค่ะ มาที่ฝั่งด้านหน้ากันค่ะ มีช่องวางของให้ นี่ด้านนี้กล่องเก็บของนะ ด้านบนมีตัวฟอนต์เอเวอเรสต์นูนๆขึ้นมาให้ค่ะ ตัวนี้ผิวสัมผัสสัมผัสได้เลย เดินด้ายสีเหลืองค่ะ มีช่องวางของให้ มีไฟ ambient ค่ะ หรือว่าไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้ ตัวตกแต่งบริเวณคอนโซลด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีเทาค่ะ ตัดด้วยโครเมียมด้านในสีเงิน มีช่องวางขวดน้ำ มีช่องปรับอากาศให้ แล้วก็กองเก็บเอกสารเก็บคู่มือค่ะ นี่ให้มาเป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้ มีช่องเสียบกุญแจล็อกให้ด้วย ถ้าเราต้องการเก็บของสำคัญนั่นเองค่ะ ตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ อยู่ทางบริเวณด้านซ้ายค่ะ นี่มีสัญลักษณ์บอกเลย ด้านบนกันค่ะ ในรุ่นนี้นะ มีให้ดูอันนี้ก่อน Panoramic Moonroof สามารถเปิดการใช้งานได้ ถ้าเราจะต้องการเปิดการใช้งานค่ะ เราก็สามารถเปิดได้เลย แล้วก็ใช้งานได้ทั้งแบบเปิด นี่หลังคาแบบนี้ เป็นแบบ one touch เลยค่ะ ถ้าจะให้ขึ้นสวยๆ ให้อาหมวยขึ้นใช่ไหม อาหมวยก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ อึ๊บ นี่เราก็ไม่ใช่มีแค่ตัว Panoramic Moonroof ที่เราจะมองเห็นด้วย ตัวราวหลังคาก็สามารถเปิดการใช้งานได้อย่างดีเลยค่ะ เราอยากจะขึ้นมาหยิบของด้านบนก็ได้นะ มันจะมี rack ให้เราเลือกตามตำแหน่งที่เป็นแบบว่าไม่ใช่ว่าจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แค่ครึ่งหน้าหรือว่าครึ่งหลังสามารถเลือกการใช้งานได้ค่ะ อึ๊บ อึ๊บ นี่แล้วก็ลงไปละ แล้วก็อยากจะเข้ามานั่งขับรถแล้ว เราต้องเดินทางไกลๆ ไม่อยากให้ลมเข้า เราก็สามารถปิดได้เลย เป็นแบบ one touch เหมือนกัน การใช้งานม่านเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ก็ใช้งานเป็นแบบไฟฟ้าแบบ one touch เหมือนกัน มาต่อค่ะ ที่บังแดด นี่เป็นสีดำเลย แล้วก็ฝั่งคนขับก่อน ตัวนี้จะมีกระจกแล้วไฟส่องสว่างมาให้ พร้อมกับช่องเสียบบัตรค่ะ ถ้าเป็นทางฝั่งของผู้โดยสารมีให้เหมือนกัน ตรงนี้ ถ้าบัตรด้านขวาเต็มมาใส่ด้านซ้ายได้เลย ก็จะมีฝั่งด้านซ้ายเหมือนกัน นี่มีกระจกมีไฟส่องสว่างให้ค่ะ ด้านบนยังไม่หมด ยังมีกับตัวใส่แว่นตาหรือว่าใส่ของสำคัญด้านบน นี่ช่องกรอบแว่นเนาะ แล้วก็ปุ่มกดการใช้งานไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นแสงสีขาวนะ ปุ่มเปิดปิดการใช้งานของตัว Panoramic Moonroof แล้วก็กระจกมองหลังค่ะ ตัดแสงอัตโนมัติ ในตัว Everest Wildtrak ค่ะ ยังมีลำโพงทั้งหมด แปด จุด แล้วก็ยังมีตัวถุงลมนิรภัยค่ะ เจ็ด ตำแหน่งด้วยระบบการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส อี บี ดี ค่ะ หรือระบบช่วยขณะลงทางลาดชันค่ะ เตือนเมื่อรถออกนอกเลนค่ะ ระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าค่ะ แล้วก็ยังมีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยให้เราได้ใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับคนเดินถนน หรือว่าจะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์ค่ะ ตรวจจับรถขณะถอยจอดนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีนี่ตัวระบบ ช่วยจอดอัจฉริยะด้วยค่ะ ยังมีระบบแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ค่ะ ถ้ามีน้องหมา น้องแมว หรือว่ามีผู้ใหญ่นั่งในรถ มีลูกๆหลานๆนั่งในรถ สามารถสั่งสตาร์ทรถบนผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ สามารถตั้งกำหนดเวลาได้ สิบห้า นาที สามสิบ นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน แล้วก็ยังหาพิกัดตัวรถค่ะ ได้ทั่วทุกมุมโลกเลย เพียงแค่ขอมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าสัญญาณมือถือค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ารถคันนี้จะถูกโจรกรรม อันนี้ถ้ามีกุญแจก็อยู่ในตัวเราเดินออกไปนอกตัวรถสามารถสั่งสตาร์ทได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ารถจะหายค่ะ ส่งสัญญาณแจ้งเตือนให้อีกด้วย แล้วก็ในตัวรถคันนี้ค่ะ ยังสามารถหาพิกัดของตำแหน่งศูนย์บริการของ Ford ได้ทั่วประเทศอีกด้วย อยู่ใกล้ตำแหน่งที่ไหนสามารถไปได้เลย หรือว่าอยากได้ตัวรถ mobile service ไปช่วยซ่อมรถหรือว่าไปช่วยดูอาการต่างๆของตัวรถได้ผ่านแอปพลิเคชันเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่บ้านเลยค่ะ ในกรณีที่ฉุกเฉิน อยากจะโทรฉุกเฉินก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชันนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้นด้วยนะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าในตัว Everest Wildtrak คันนี้กันค่ะ